น้อยแนะนำการ์ด Goods Battle อะไรก็ไม่รู้ action
เพื่อ
ตอนนี้ครับกำลังทำอะไรครับเนี่ย
มาลองเล่นเกมการ์ด Goods Battle
โอเค เกม start
ตอนนี้ครับผมก็จะเริ่มทานกันแล้วนะครับ มาดูว่าเป็นยังไง ไม่ใช่ลาเต้ครับ มีครีมด้วย สวัสดีครับพวกเราช่องไปไหนไปกันครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เรานั่ง บี ที เอส มาลงมาที่สถานีเคหะนะครับ คือสุดสายเลย เรากำลังมาร้านร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านที่เราเคยมาแล้ว เป็นร้านในตำนานนะครับ เป็นร้านไพ่ครับ เป็นร้านมั่วสุมนะครับ
ร้านไพ่ร้านมั่วสุม
<laughs> ไม่เป็นร้านที่เราเคยมาแล้วคือร้านคลิปเก่า
เป็นร้านที่มีเกมการ์ดแล้วก็มีคาเฟ่
Okay.
<laughs> อยู่ในตัวเดียวกัน
ที่ร้านเขาชื่อร้านอะไรนะ
อ๋อ ชื่อร้านว่า Pandanoise
อ๋อน้าน้อย อ๋อ ถ้าแบบอยากดูคลิปเก่าเรานะ เดี๋ยวขึ้นมาให้พิธีกรก็จะหน้าเก่าๆหน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหนึ่งปีจะเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนเว้ย
ร้านนี้ก็อยู่ห่างจาก
Okay.
บี ที เอส ประมาณแปดร้อยกว่าเมตร
ก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านแพนด้าน้อยแล้วนะครับผม เจ้าของร้านจะอยู่ไหมนะ
Okay.
ดูดิเนี่ย
นะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย พี่ปิ้งไม่ได้เจอกันตั้งนานเป็นไงบ้าง
อ๋อถ่ายอยู่เหรอ
ใครอยู่
อีกแล้วเหรอสวัสดีครับ พี่เราไม่ชอบอย่างนี้เลย เวลาที่แบบว่ามาแต่ละทีตั้งกล้องตลอดไง
อ๋อ
เข้ามาเลย ยินดีต้อนรับทุกคนโดยเฉพาะคนมาจากเพจโดยเฉพาะคนที่ตั้งกล้องอยู่มาเลย
เออ อ๋อจากข้างในเออเอ้ยขยายตรงนี้ขยายใหม่เนี่ย
ใช่ เมื่อก่อนมันจะไม่มีตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่แหละผลของการยึดครองบ้าน
อ๋อ
เย้
เฮ้ย ขอจัง ก็เดี๋ยวให้พี่ปิงเขาเคลียร์ของอะไรก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำธุระ
เออใช่
ถ่ายธุระของพี่ปิงก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศ insert ภาพไปก่อนนะครับ
อ้าวเพิ่งจะถ่าย
ชมภาพ insert ก่อนนะครับผม
เป็นแบบนี้นะครับผมธีมเขาจะทำเหมือนกล่องเหมือนกล่องพัสดุ การคำสั่ง
น้อยแนะนำการ์ด Goods Battle อะไรก็ไม่รู้ action
เพื่อ
โอ้โห
อยากพูด
เอาแล้วกูพูดไม่ได้เลย
อยากพูดอยากพูด อยากพูด
เพื่อ
เอา เอาแล้วกูพูดไม่ได้เลย
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็กำลังมาแบบถ่ายถ่ายงานให้เพื่อนพี่นะครับ ก็ต้องเงียบๆหน่อยนะครับ คือเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เสร็จอะผมก็จะไปรีวิวร้านให้ดูแล้วนะทุกคนนะ เป็นไงบ้างครับเจ้าของร้าน
Okay.
ไม่เจอกันกี่เดือนนะ
ปีกว่าแล้วมั้ง
สองปีหรือสามปี
เออ
บ้าทำคลิปยังไม่ถึงสองปีเลย
ปีกว่าปีกว่า
อ๋อเหรอเออว่ะ
เดี๋ยวเรารับชมฝีมือการชงน้ำรออยู่นะครับ
ช่วยช่วยช่วยเรียกมันว่าเครื่องดื่มได้ไหมพอพอฟังว่าน้ำแล้วมันรู้สึกแบบ
<laughs> แล้วเดี๋ยวนั่นแหละรีวิวน้ำดื่มนะครับพอเราชมอยู่นะครับ ผมชี้หน้าคุณอยู่นะครับ
น้ำดื่มเหรอ
เครื่องดื่ม
น้ำเปล่าเหรอ
เครื่องดื่มครับ เครื่องดื่มครับ เดี๋ยวรอชมฝีมือของคนที่แบบอยู่ร้านกาแฟมาสิบปีนะทุกคนนะเอาจริงๆอ่ะสิบปี
เวอร์ ไม่ใช่โว้ย
<laughs> ไม่ใช่เหรอโอเคครับนั่นแหละครับก็เราแบบทำงานให้เขาเสร็จก็เดี๋ยว
ที่นี่เขามั่งเหอ
จะมารีวิวพวกเมนูอาหารและรีวิวร้านให้ฟังนะครับเผื่อมีอะไรแตกต่างจากคลิปเก่าที่เราเคยถ่ายกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับทุกคน
มันจะเป็น ของเงินเดือนเทพเลย เป็นหน่วยเรียนได้ไหม
ไปไป
อ่าเขาก็จะมีเพิ่มมาอีก ตอนนี้หกบวกหกเป็นสิบสองบวกอีกสองก็จะเป็นสิบสี่ตอนนี้ทำลายเอ่อเกมนี้จะมีกรณีพิเศษครับผม ถ้าหากโจมตีแล้วเนี่ย ถ้าหากทำลาย ถ้าหากโจมตีสำเร็จจะสามารถเลือกกินสินค้าหรือ
ตอนนี้ครับกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ลองเล่นเกมการ์ด Goods Battle
การนี้คือมันเป็นแบบเพิ่งผลิตมาใหม่หรือป่ะหรือว่าไง
อ่าผลิตเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วครับผมก็จริงๆก็มีมานานแล้วนะแต่ว่าพอดีทางร้านเพิ่งจะรับมาเมื่อประมาณช่วงต้นปีกว่าแล้วก็มาทำวิดีโอการสอนเล่น
อันนี้มันเป็นแบบตัวจริงของมันยังหรือว่ายัง
Okay.
ใช่ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวชุดสองเนี่ยมันก็จะมีพัฒนาขึ้น art จะสวยขึ้นนะครับแต่วิธีการเล่นยังเหมือนเดิม
อ่า ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นนะการ์ด Goods Battle นะครับส่วนตัวผมคือผมผมไม่เคยได้ยินนะครับผมก็จะมาลอง
ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เกิดมานะเล่นเล่นแค่ยูกิ
เออใช่เราเล่นแค่ยูกิเว้ยได้แค่แบบดอตีละพอยต์อะไรอย่างเงี้ย
การ์ดเกมอะมันมีหลายแบบนะแต่ก็อันเนี้ยก็จะเป็นอีกวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่แค่ว่าต่างคนต่างก็ต้องทำลายสินค้าของฝ่ายตรงข้าม
อ๋อ เอาเดี๋ยวผมลองเล่นกันเลยนะครับการ์ด
โอเคมาเลยมาเลยโอเค
Goods Battle
game start เริ่มเกมจั่วการ์ดขึ้นมาห้าใบนะจากนั้นหาคนเริ่มก่อน โอเคทางหนุ่ยได้เริ่มก่อนหนุ่ยสามารถลงการ์ดสินค้ากี่ใบก็ได้แต่ลงมายังโจมตีไม่ได้
ลงได้หมด สินค้าเปรียบเทียบเหมือน monster ใช่ปะ
ใช่สินค้าจะเป็นรูปถุงอะใช่
ลงได้หมดเลยใช่ไหม
ลงได้หมดไม่จำกัด
อ๋อไม่จำกัดเลยใช่ไหม
ใช่ลงไปเลยนั่นแหละ
การ์ดที่มี node ไม่สามารถโจมตีสินค้านี้ได้ โอเค
แต่ลงมาแต่ยังไม่สามารถโจมตีได้หนุ่ยสามารถเล่นการ์ดคำสั่งตอนไหนก็ได้เหมือนกันนะคำสั่งเป็นเหมือนการ์ดเวทมนต์
โอเคจบแล้วใช่ปะ
ยังยังเดี๋ยวผมใช้อันนี้นะฮะ
การ์ดคำสั่งอาญาสิทธิ์ไล่
ปึ้ม
เขาบอกว่าแอบสุ่มทิ้งมือการ์ดหนึ่งใบของฝ่ายตรงข้าม
ว้าว
ชึบโดนแปด
การ์ด ว้าว
โดนไปแล้วแปดนะฮะ
นี่ไปแปดนะครับถ้าครบถ้าครบยี่สิบคือแพ้นะฮะ
เอามันมันมันก็ อ๋อโหยี่สิบ
แต่ก็ผลจากการไล่คำสั่งอาญาสิทธิ์หนุ่ยก็เลยได้เพิ่มขึ้นมาสาม
ผมอยู่ อ่าจบแล้ว
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ ลงสินค้า ปึ๊บกี่ใบก็ได้ตามใจชอบแต่ถ้าลงมายังโจมตีไม่ได้ยกเว้นตัวที่บอกว่าเมื่อลงมาสามารถโจมตีได้เลย
โอเคจบครับ
เข้า turn จั่ว
ไอ้สัญลักษณ์นี่มันมีความหมายว่าไงนะ
ก็ถ้าหากหนุ่ยจะโจมตีใส่ฝ่ายตรงข้ามใช่ปะอย่างสมมติว่าหนุ่ยอยากโจมตีใส่ไอเนี้ยเอ่อไอ้คาดทิ่มแทงอ่ะหนุ่ยต้องมี
อืม
node ดาวตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยโจมตีใส่ไม่ได้เพราะว่ามันมีคทามีขวานมีดาบมันไม่มีดาวแต่ปักเป้าอ่ะมันเป็นดาวดาวอ่ะสามารถแทนสัญลักษณ์อะไรก็ได้อย่างเช่นอันเนี้ยเขามีดาวสองดาบหนึ่งใช่ไหมแต่หนุ่ยมีดาวสามอ่ะหนุ่ยสามารถให้ดาวหนึ่งดวงแทนดาบหนึ่งอันก็ได้แล้วเราโจมตีไปพลังก็มากกว่าเขาละ
อ๋อ แต่อันนี่คือตีนี่ได้ใช่ไหม
เอ่อไม่ได้เพราะว่าหนุ่ยไม่มีโหนดดาวต้องมีให้เท่ากับหรือมากกว่าเขา
งั้นตีตัวนี้แล้วกัน
โอเคถ้าโจมตีให้สั่งการ์ดนอนแล้วก็ชี้ไป
อ่าสั่งการ์ดนอนแล้วก็ชี้เอาตีการ์ดนี้
เออฮะ
อ่าโอ้อ่า
ถูกส่งลงถังขยะค่าไล่ก็จะเพิ่มขึ้นมาจากแปดบวกอีกสี่ก็จะเป็นตอนนี้สิบสองแล้วหากครบยี่สิบก็แพ้
ฮัลโหล
งั้นจบครับผม
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
อะไรอ่ะ เอาตัวลงตีนี้ได้ใช่ไหม
โอเค ได้ก็จะเป็น node ดาวสี่แล้วก็มี node เอ่อ node คาถาและ node ดาบนำมาอีกสองโอเคตีใส่นี่
ใช้อันนี้อ่ะ
อะไรวะน่ะ
เขาบอกว่าการ์ดสินค้าที่โจมตีของคู่ต่อสู้กลับขึ้นมือทั้งหมดตัวที่โจมตีทั้งหมด กลับขึ้นมือ
อ๋อ
อ่าแล้วจั่วการ์ดแล้วเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อ
โอเคครับผมลงใหม่ใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นแหละ
โอเคครับจบครับ
อ่าโอเค
อ่าการ์ดสอง
โอเค ครับครับ
ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ การ์ดสามใบในขยะของเรากับเข้ากล่องการ์ด
นี่นี่สามใบพอดีเก็บกลับเข้ากอง
แล้วมันโกงยังวะ
เอ่อเก็บจากถังขยะเข้ากองการ์ดเขาบอกงี้
อ๋อ
ไม่การ์ดสีแดงมันคือระดับ เอส อาร์ อืม
ไอ้นี่ตีตีนี่ได้
มันอาจจะไม่ได้โหดที่พลังมันอาจจะโหดที่ความสามารถอะไร
ขอให้สินค้าครับคืนกลับขึ้นมือครับกลับขึ้นมือ
เออนี่อันนี้ตี
ตัวไหนตีโอเคก็ปากกระเป้าก็จะกลับขึ้นมือ
กลับมือ
และจั่วการ์ด
ผมโจทย์ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้จั่วอันนี้จั่ว
ก็ได้แต่ว่ายังตีไม่ได้ turn นี้เพราะว่ามันเพิ่งลง
อ๋อ
เนี่ยแหละ
ห้ามใช้การ์ดนี้เลย
เขาบอกว่า
เลือกหนึ่งสินค้าให้โจมตีได้เลยไป
ในตาที่ลงอู้โอเค
เลือกไปตัวนี้
โจมตีเวลาโจมตีอย่าลืมสั่งวางนอน
โอเคโอเคโอเค
แพ้แล้วเนี่ย เท่าไหร่แล้ววะ
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
สิบสิบแปด
สิบแปดขาดอีกสอง
ว้า
อะไรวะ
ตายที่สองอันนี้ตีเลย
ตีแรกจะตายคู่
อะไรอ่ะ
ตายคู่นี่ก็ตายคู่
ตายคู่แต่ของหนุ่ยรวมกัน
เจ็ด
แพ้แล้วเนี่ยอะไรวะ
ได้เจ็ด
แพ้แล้ว
งง เอ้าชนะว่ะชนะ
มีกระดิ่งนะ
อันนี้ก็คือเล่นเกม
อ๋อไอเดีย
Goods Battle นะครับ เป็นเกมที่สนุกดีนะ ได้ลองอะไรใหม่ๆจากที่เคยเล่นจากยูกิมา
Okay.
เล่นง่ายกว่าการ์ดเกมทั่วไปนะโอเคนี่นี่นี่มาดูสินค้าเขาดีกว่าดิโอเคก็เนี่ยสินค้าก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ จะได้ทั้งหมด สามสิบ ใบ อันนี้ตัว starter สำหรับคนเริ่มเล่น ก็คือมันจะไม่ได้สุ่ม แต่มันจะมีเหมือนกันหมดของทุกกล่องเลยถ้าอยากสุ่มเนี่ยก็เป็นกล่องเล็กๆอย่างนี้
Okay.
นี่อันนี้กล่องอันนี้มีทั้งหมดหกใบ common ห้าใบ แล้วก็สุ่มอีกใบหนึ่งข้างหลัง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นใบอะไรกล่องหนึ่งหนึ่งร้อยบาทสำหรับคนที่จะเล่นก็น่าจะต้องซื้อนี้ก่อนเนาะอันแรกเลย
นั่น ใช่ใช่ใช่
แล้วค่อยไปสุ่มการ์ดเพื่อจะหาการ์ดแรงๆอีกที
ครับก็ประมาณนี้ครับกับการ์ด Goods Battle นะครับแต่จริงๆที่ร้านนี้ก็ไม่ได้มีแค่ Goods Battle นะเห็นเราพูดเยอะขนาดนั้นนะแต่จริงๆมันมีอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสองก๊กนะครับเต็ม
Okay.
สามก๊กเอ่อแวนการ์ดบัดดี้ไฟวีคอร์สแบทเทิลสตรี
เต็มที่ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายผู้เดี๋ยวถ่ายเจ้าของร้านมีอะไรบ้างนะ
อ๋อเจ้าของร้านอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ตลอด
ไอเอจิสนี่เกมอะไรดูการ์ดสวยจัง
อ๋อเอจิสเป็นซองคุมการ์ดครับผม
โอ้นึกว่าการ์ดเกมสวยอยู่นะนะการ์ด
ก็เปรียบเสมือนโล่ที่เอาไว้ปกป้องการ์ดมันเหนียวฉีกยากขาดยาก
ถ้าใช้กรรไกรตัดล่ะ
ขาด
<laughs>
คุณเขาไว้โฆษณาไหม
โอเค ก็คือ
นั่นแหละทุกคน
มีการ์ดมีการ์ดทั้งหมดแล้วก็มี
อ่ามีการ
Aegis นะสำหรับโล่แข็งแกร่งสำหรับการ์ดนะ ก็หาโล่ดีๆมาใส่การ์ดคุณได้นะทุกคน
เย้เท่ชอบอ่ะ
โอเคแล้วพี่ปิงนอกจากการแล้วมีอะไรครับ
นอกจากการแล้วจริงๆก็มีบอร์ดเกมให้นั่งเล่นครับผมแต่ตอนนี้แต่บอร์ดเกมจะมีแค่สองตัวนะตอนนี้จะที่เรารู้จักกันในซาเลมกับเอ่อผู้ตรวจการ
ไอ้บอร์ดเกมด้วยเหรอ คุณผู้ชมครับนอกจากการ์ดการเล่นการ์ดบอร์ดเกมอะไรแล้วยังมีของรับประทานอีกนะครับผม
โอเคอาหาร
มีอะไรมีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
เนี่ยข้างหลัง
ส่วนใหญ่เมนูยอดฮิตประจำร้านก็จะเป็นยากิโซบะข้าวแกงกะหรี่ไก่ป๊อปนักเก็ตประมาณนี้ครับผม
โอโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน อีกจุดหนึ่งแล้วกันแต่ยังไม่รู้จะได้กินอะไรไหมก็เดี๋ยวผมรีวิว
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เอาตรงเอาตรงออกไปจากตรงนี้ก่อน
นั่นแหละ นั่นแหละเจ้าของร้านบอกเดี๋ยวทำให้ก็ไปเจอกันตอนนู้นเลยนะครับคาดหวังอยู่นะเจ้าของร้านอะ
เอาชิบหายแล้ว
นะครับตอนนี้เราก็ได้อาหารมาแล้วครับตอนนี้เราได้นี่มาเป็นข้าวแกงกะหรี่นะครับก็จะมีแกงกะหรี่นักเก็ตครับกับแกงกะหรี่ chicken stick นะครับก็ยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมแต่หน้าตานี่ก็น่ากินแล้วที่ร้านที่นี่ก็มีหลายเมนูนะครับ นี่แน่ อยากให้ฟังเดือดในกล้องก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็จะมีแบบพวกว่าพวกหมูกระเทียมผัดกะเพราแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ข้าวทงคัตสึด้งยากิโซบะไข่ดาวนะครับแล้วก็มีพวกของทานเล่นนะก็เป็นพวกไก่คาราเกะ ไข่ไอ้ stick ข้าวโพดเนี่ยไอ้ stick ที่เราที่ผมสั่งมาแล้วก็ไก่ป๊อปนักเก็ตครับเดี๋ยวอนาคตก็จะมีของเพิ่มอีกนะครับก็มีพวกน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มก็เป็นพวก
Okay.
coffee ต่างๆพวกกาแฟต่างๆนะครับแล้วก็พวกชาเขียวชานมพวกโซดาบูฮาวายพวกนี้นะครับตอนนี้ครับผมก็จะเริ่มทานกันแล้วนะครับ มาดูว่าเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าปรับสูตรด้วย อืม คิดว่าชอบชอบก่อนก่อนนะอ๋ออันนี้ดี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 อยู่ดีอยู่ กินมากไม่เลี่ยนนะครับ ส่วนน้ำแกงก็รสชาติมันก็เป็นแกงกะหรี่อยู่แล้วครับที่แบบทุกคนอาจจะเคยทานอยู่แล้วแต่นี้จะมีเพิ่มเผ็ดมานิดนึงแล้วก็ไม่เลี่ยนเท่าอันอื่นเพราะว่าไม่ได้ใส่อะไรที่มันเค็มอ่ะ พอบางร้านบางร้านกินแล้วมันจะเลี่ยนใช่ปะล่ะนั่นแหละ
Okay.
ทุกคนนะ ก็ได้อยู่นะ
เอาละครับก็เดี๋ยวจะมาลองชิมฝั่งของผมนะครับแกงกะหรี่นักเก็ตนะครับ เดี๋ยวลองชิมแกงกะหรี่ก่อนชิมน้ำแกงกะหรี่ก่อนดีกว่า รสชาติจะไปทางแบบไม่ได้รสชาติจัดมากแต่ว่ามีความเผ็ดร้อนของพริกไทยแต่ความรู้สึกนะไม่รู้พริกไทยเปล่าแต่มันมีความเผ็ดร้อนอยู่ อืม กลมกล่อมอยู่
Okay.
จะกินคู่กับไก่นะครับ
อืม
เอาจริงนะแป้งเกาหลีอ่ะกินคู่ของพวกเนี้ยแม่งก็เข้ากันอยู่แล้ว
แล้วกินพวกพวกของทอดคิดว่าเข้าหมดแหละไอ้พวกแนวเนี้ย
อืมถ้าตามร้านรสชาติก็โอเคนะ
ราคาเท่าไหร่นะเนี่ย
ห้าสิบนะได้ประมาณนี้ถือว่าได้เรื่องเอาเรื่องนะเฮ้ยราคาห้าสิบถือว่าโอเคเลยแต่ปริมาณเนี้ยกินแต่หลายที่ก็ไม่ได้ราคานี้นะ
เยอะกว่า ร้านข้าวบางร้านอีก อือ เอออันนี้ได้อิ่มด้วย
โอเคครับก็ประมาณนั้นเดี๋ยวกินก่อนนะเดี๋ยวมีน้ำ
มันเป็นน้ำก็จะเดี๋ยวจะถ่ายอีกเนาะ
มีน้ำเดี๋ยวลองดูอีกทีว่ารสชาติเป็นไงน่าจะพัฒนาขึ้นเยอะเลยเพราะว่าไปทำกับร้านกาแฟชื่อดังมาก่อนแล้ว
อืม โอเคขอตัวทานก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้น้ำมาน้ำแก้วแรกก็คือคาราเมลมัคคิอาโต้ใช่ไหมครับ
Okay.
อ่าฮะทำอย่างนั้นล่ะ
อันนี้ผมตัวชอบมันกินง่ายแล้วก็หอมคาราเมลดีแต่ส่วนตัวผมนะผมแต่ผมชอบว่าแบบขมกว่านิดนึงเข้มกว่านิดนึงตอนนี้เดี๋ยวผมก็รอมัทฉะเอสเปรสโซ่นะครับอยากรู้เป็นยังไงไหมแต่น่าจะอร่อยอยู่
Okay.
มัทฉะลาเต้ครับมีครีมด้วย ว้าวยอด ผมว่าหวานโอเคแล้วแต่อันนี้นี่บอกคุณผู้ชมก่อนว่า ไอ้มัทฉะลาเต้เนี่ยผมว่าทานง่ายเหมือนเดิมทานง่าย
Okay.
ชอบตรงกินพอวิปครีมมันจะมันแต่ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าแบบว่าผมผมชอบเข้มไงผมอยากให้กาแฟตัวกาแฟมันเข้มกว่านี้เออไม่รู้
อ๋อ
Okay.
ว่าส่วนตัวเขาเชื่อไอ้แต่จริงๆก็ไม่ไม่ได้แบบมันไม่ได้แย่นะทุกคนนะแต่มันอร่อยเว้ยถ้ากินคู่กับเนี้ยรู้สึกว่ามันจะไอ้ตัวชาเขียวมันจะหวานเนี่ย แต่เนี้ยแต่ก็อร่อยแล้วอันนี้กินเพลินแล้วมันมีวิปครีมด้วยไงกินโคตรเพลินเลยใช่ครับก็ได้มานั่งคุยกับพี่ปิงแบบดีๆสักทีปกติไอตอนอยู่ห้องนู้นก็นั่งพื้นแล้วก็ทำงานวุ่นวาย
เย่ อ้าว ใช่เหนื่อยมากเลยเหงื่อยังไม่ทันเช็ดเลยเนี่ย
เออนั่งคุย อันนี้อันนี้คือคือวุ่นวายเพราะอะไรนะไม่มีคนอยู่เหรอ
อ๋อพอดีตอนนี้เขาไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
อ๋อแล้วพี่ไม่ไปเหรอ
Okay.
ที่มีงานเยอะมาก
ต้องบอกคนดูนะว่าแบบผมรู้จักพี่ปิงมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแบบก็แบบเผื่อแบบคนไม่รู้ไงว่าเพิ่งมาดูคลิปนี้ก็แบบเห็นคุยกันดูกันเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนหาว่าไม่มีสัมมาคารวะ
ว้าย เออไม่ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ซีเรียสขนาดนั้น
โอเคครับล่าสุดผมมาก็ปีที่แล้วประมาณนั้นรู้สึกว่ามีอะไรที่แบบเปลี่ยนไป
ถ้าเปลี่ยนไปจากตอนนั้นก็คือมีห้องนี้เพิ่มขึ้นมา
มุมมองผมนะมองรู้สึกว่ามีพวกร้านอะไรดูของเยอะขึ้นกันแต่ก่อนที่แน่เลยฝีมือการทำน้ำพี่กับอาหารนะผมว่าพัฒนาขึ้นครั้งก่อนผมยังเห็นแบบแบบเครื่องปั่นแค่แบบมีฟองแล้วก็ใส่น้ำแค่นั้น
ใช่พี่ทำแบบว่าต้องราคาถูกขายเลยอะไรเงี้ย
แต่เรื่องอาหารช่วงของแกงกะหรี่ครั้งก่อนนะกินอ่ะไออันเก่าคือแบบว่ามันจะแบบ
แพงใช่ไหม
แม่ผมว่ามันไม่แห้งมาดอกมันมีความเค็มกินมากมันจะเลี่ยนอันนี้ไม่ค่อยเลี่ยนนี่มีเผ็ดเพิ่มมาด้วยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่พี่ปรับสูตรอย่างที่บอกกันแหละเติม
อ่ะอันนี้คือมุมมองผมนะถ้าแบบพี่มีอะไรแบบอยากเล่าไหมแบบว่าเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนอะไรบ้างอ๋อก็
ทำอะไรมาบ้างช่วงนี้
ทำเยอะมาก <laughs> ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทเอ้ยแบ่งเวลามามาดูแลร้านแบบถึงร้านจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมแต่ตัวเองก็ต้องแบบทำงานอยู่ข้างบนบ้างละพอน้องมาปุ๊บมาที่ร้านเนี่ยก็ต้องลงมาข้างล่างแล้วก็มาทำอาหารเองเครื่องดื่มเองบ้างบางทีอย่างกรณีเนี้ยแม่พี่ไปเชียงใหม่ถ้ามีน้องมาร้านพี่ก็ต้องมาเปิดร้านรอทำออเดอร์เครื่องดื่มทำอาหารพอเสร็จพอเสิร์ฟเครื่องดื่มทำอาหารถ้าวันนั้นไม่ได้มีแข่งอะไรก็จะมีน้องนั่งเล่นกันไปใช่ไหมก็ปล่อยน้องเขานั่งเล่นกันไปถ้าไม่ได้แบบว่ามีออเดอร์อะไรเพิ่มเติมพี่ก็ขึ้นไปทำงานต่อ
Okay.
เออช่วงแบบคุยหนักๆเลยร้านพี่เป็นไงบ้าง
โอ้ซบเซา
เบาๆเลยเหรอ
<laughs> ซบเซาแบบว่าก็อย่างที่เห็นคือโรงเรียนก็ปิดใช่ไหมน้องก็ไม่ได้ออกมาโรงเรียนใช่ปะก็ไม่ได้ออกจากบ้านกักตัวกันอย่างเดียวแถมมันก็เลยทำให้เด็กไม่ค่อยอยากจะมาแวะร้านกันเท่าไหร่เพราะมีสถานการณ์โควิดอะเนาะแถมอีกอย่างหนึ่งมันเป็นสถานบันเทิงเออเป็นสถานบันเทิงอีกแบบหนึ่งคือก็เป็นร้านอาหารด้วยแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาอยากมาเล่นการ์ดกันซะมากกว่ามันเลยทำให้ตรงนั้นซบเซามาก
ร้านการ ช่วงนี้ที่ร้านเขานิยมอะไรกัน
ช่วงนี้นะครับผมก็จะมีแวนการ์ดจะเป็นส่วนใหญ่รองลงมาของร้านผมก็จะเป็น Battle Spirit แล้วค่อยรองลงมาอีกทีก็จะเป็น Buddy Fight ประมาณนั้น
ยูกิหรือไม่มีแล้วปะ
แต่ ยูกิคือผมทางร้านผมไม่ได้ดันไง
เอาจริงๆก็มีใช่ไหมในในวงการการ
Okay.
คือวงการการ์ดมีมีกันเยอะ
ก็มี ทุกชนิดเลย
มีเยอะมีเยอะมีเยอะ
แล้วไอ้ที่ผมได้เล่นอ่ะ
Good Battle กำลังค่อยๆเริ่มด้วยความที่ว่าเพิ่งเริ่มต้นไงอ่ายังไม่ได้มีคนรู้จักมากหน้าค่าตาก็เลยทำให้ยังไม่ได้แบบแพร่หลายด้วยความที่ว่าตัวพี่อ่ะคือทำอยู่ที่บริษัทหนึ่งด้วยไงก็เลยสามารถรับของตรงนั้นมาได้แล้วก็บวกกับว่าทางพี่อยากจะเผยแพร่ด้วยหมายถึงว่าตัวการ์ดเกมของทาง ที เอส เค และตัวการ์ดเกมก็จะเริ่มค่อยๆกระจายโดยจะมีแข่งใหญ่ของทาง ที เอส เค ที่จัดขึ้นมาเลยก็จะเป็นแข่งของทาง Good Battle โดยเฉพาะโดยแบบว่าคนเริ่มต้นใหม่เนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกำหนดการที่ไม่แน่นอนแต่ต้องดูทางเพจ
รอดูเลยรอดู
Okay.
โอเคครับผมติดตามได้ทางเพจไทยเอทางเพจ
ของ <laughs> เอาขายตรง
ขายตรงขายตรงติดตามได้ทางเพจ
โอเคอ่ะ
Good Battle นะครับผมหากสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Pandanoise Cafe ได้เหมือนกันนะครับผม
แต่พอถามเห็นมีแข่งแล้วจำได้ครั้งก่อนก็มาก็มีแข่ง
ส่วนใหญ่จะมีแข่งช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อทุกอาทิตย์หรือปะ
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าความสะดวกของ อีเนี่ย
อ๋อแล้วแต่แล้วเราก็จะประกาศในเพจใช่ไหม
ใช่ก็สามารถติดตามได้ทางเพจนะครับผมว่าจะมีแข่งเมื่อไหร่ประมาณนั้น
Okay.
มีของรางวัลด้วยใช่ปะ
มีอยู่แล้วเป็น promo เป็นการ์ด
นี่
promo ครับผมเป็นการ์ด promo ของทางไทยแวนการ์ดให้มาตอนนี้กำลังดันตัว Good Battle
แต่ก็ไม่ใช่มีแค่ Goods Battle นะทุกคนมีหลายอย่างให้เล่น
มีหลายมีมีหลายอย่างให้เลือกให้เลือก
บอร์ดเกมก็เริ่มนำเข้ามาแล้วใช่ไหม
เรียกว่าเริ่มแต่ยังไม่ได้นำมามากขนาดนั้นพยายามให้แบบว่าเป็นศูนย์รวมความบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมกับบอร์ดเกมอ่านั่นแหะคือเป้าหมายของร้านพี่รวมถึงอาหารของหวานเครื่องดื่มพี่ก็อยากจะทำให้มันเต็มที่เหมือนกัน
เริ่ม อาจจะแบบไม่มีอะไร แล้วก็ทุกคนก็ ฝากแพนด้าน้อยไว้ในอกอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ฝาก โอเคก็
Okay.
หรือหรือแบบนะหรือใครอาจจะแบบว่าไม่ได้อยากเล่นการ์ดอ่ะอยากมากินอาหารก็มากินได้นะครับ
อ๋อ
มีไหมเคยมีไหม
มีปะ
มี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 แบบว่าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยแหละเห็นเรามาสั่งเครื่องดื่ม
อ่า
ก็คือเข้ามาก็ไม่ต้องอายนะเพราะเห็นเป็นคนเล่นการ์ดอะว่า
อะไร
เออ
แล้วกลัวว่าเข้ามาไม่ได้อะ
เออใช่ไม่ต้องอาย
เปิดรับเปิดรับเปิดรับเจ้าของร้าน friendly หน้าตาเหมือนหน้าเอาเอาไม้ทุบตีอะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ครับอาหารก็อร่อยอาหารอร่อยอันนี้ผมยอมรับจริงๆอาหารอร่อย
เย้
ครับก็ขอบคุณพี่ปิงนะครับพี่ปิงแพนด้าน้อยขอบคุณพี่ปิงมากนะครับที่มาบรรยาย
บรรยายเหรอโอ้โห
บรรยายเทศนาให้ฟังนะครับก็
โอ้โหเทศเลยด้วยรู้สึกแก่มาก
สุดท้ายนี้นะครับใครสนใจมาก็มาได้นะครับร้านแพนด้าน้อยนะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะกลับมาแล้วเนาะก็ให้ปิงดูแลคนแข่งอะไรอย่างนี้เรียบร้อยนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้นะครับช่องไปไหนไปกันนะครับแล้วอย่าลืมกดเพจแพนด้าน้อยนะครับเดี๋ยวทุกอย่างจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้
อ๋อ
description นะครับผมก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพจ Facebook ช่องไปไหนไปกันด้วยนะครับขอบคุณที่ทุกคนดูคลิปนี้จนจบนะครับเดี๋ยวพวกเราก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไปไหนไปกัน
bye bye พี่หนึ่ง bye bye กล้องดิ
อันนี้ฮะ
พี่ถึงก็เออ
บ๊ายบาย
bye bye ครับ
เย้
น้ำอร่อยมากพี่
เย
อันนี้อ้ร่อยอันนี้อร่อยอันนี้จะ แต่ตัวผมชอบอันนี้มากกว่า